วัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับ ปั๊มดูดน้ำมันนะครับยี่ห้อ Perfect ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีข้อต่อขนาด1นิ้วให้2ชิ้นนะครับ แล้วก็ตัวหัวกรองใต้หัวกรองน้ำ1อันนะครับ ยาง2ชิ้น ส่วนสเปคเครื่องนะครับตัวนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับอยู่ที่550วัตต์นะครับ ปริมาณน้ำที่ทำได้นะครับอยู่ที่ 20-60 ลิตรต่อนาทีนะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ 2,800 รอบ ขนาดท่อนะครับจะเป็นขนาด1นิ้วนะครับนี่ครับขนาดท่อ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ on off ตัวนี้จะเป็นฝั่งน้ำเข้านะครับ ตัวนี้เป็นฝั่งออกนะครับแต่จะมีลูกศรบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวหมุนรอบๆให้ดูหน่อย หมุนวางขึ้นหมุน โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับขอบคุณครับ